วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ค่ำคืนนี้ สาม คู่นะครับ นัดที่ สอง ของยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มีมาฝากกัน สาม คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านของโครเอเชียนะครับ เจอกับแอลเบเนียเตะกัน สองทุ่มตรงนะครับ คู่ สอง เป็นเยอรมนีครับ เจอกับทางด้านของฮังการีที่พังมาในนัดแรกนะครับ เตะกัน ห้าทุ่มแล้วก็คู่ดึกครับตีสองตรงนะครับ เป็นด้านของสกอตแลนด์นะครับ เจอกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ที่ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ วันนี้จะเป็นยังไงมาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ วี พี ที เด็ดของเรา ก็เป็นทางด้านของโปรตุเกสครับ มายิงเอาได้ในนาทีแบบเรียกว่านาทีบาปเลยครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับแซง ทางด้านของเช็คชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เอาตัวรอดไปได้นะครับ เหลาร้อยหลาให้ต่อที่โปรตุเกสครับ ราคา หนึ่ง เม็ด ก็ถือว่าเจ้าไปนะครับ ใครที่ได้ราคาครึ่งควบลูก ก็จังหนับรับตังกันไปสักข้างหนึ่งนะครับ ค่ำคืนนี้เนี่ยมาดู สาม คู่นี้เลยครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังค์ที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของโครเอเชียครับ เจอกับทางด้านของแอลเบเนียนะครับ พังมาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แพ้มาเหมือนกันทั้งคู่นะครับเตะกันสองทุ่มตรงครับ วันนี้ที่ Volkspark Stadion นะครับ อากาศดีนะครับ อุณหภูมิดีแต่ทางด้านของรายงานสภาพอากาศเนี่ยอาจจะมีฝนตกด้วยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ฝนตกหลายคู่นะครับ ในกลุ่มนี้ก็กลุ่ม B นะครับ ก็ทางด้านของสเปนอิตาลีเนี่ยก็มี สาม แต้มเหมือนกันทั้งคู่แอลเบเนียโครเอเชีย แพ้มาเนี่ยยังไม่มีสักแต้มนะครับ แต่ทางด้านของโครเอเชียโดนเยอะกว่านะครับ แพ้สเปนไป สามศูนย์ ในนัดที่ผ่านมา ทางด้านของแอลเบเนีย แพ้อิตาลีไปแค่ลูกเดียวนะครับ ประตูก็ยังติดลบอยู่โครเอเชียยังรั้งบ๊วยอยู่นะครับ ผลงานของโครเอเชียนะครับที่ผ่านมาก่อนที่จะมาเตะยูโรนะครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ทางด้านของแอลเบเนียผ่านเข้ามา ในรอบนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นก็ทำผลงานได้ดีครับ ไม่ว่าจะชนะทางด้านของเช็กได้ชนะโปแลนด์ได้นะครับ โครเอเชียเนี่ยก็ชนะอาร์เมเนียชนะลัตเวียนะครับ ทางด้านของสถิติที่ผ่านมาครับนัดล่าสุดนะครับ แต่ละทีมเนี่ยก็เป็นทางด้านของโครเอเชียนะครับ โครเอเชียเปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แอลเบเนียอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้เนี่ย ทางด้านของโครเอเชียยังไม่มีประตูนะครับ เล่นผิดพลาดกันเยอะครับถึงแม้ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะดูดีนะครับราคาที่เปิดมาครับสำหรับทางด้านของคู่นี้เป็นโครเอเชียครับ เป็นต่ออยู่หลายขุมนะครับเปิดต่อมาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเลยน้ำเต็มเม็ดเต็มน้ำให้น้ำบวกสิบเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งนะครับ น้ำล้นล้นสองลูกควบเนี่ยน้ำเกือบขาวนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าทางด้านของโครเอเชียครับ หลังจากที่นัดแรกเนี่ยทำเกมบุกเข้าใส่สเปนก็จริงครับแต่โดนสวนกลับทีไรน็อกทุกทีนะครับสามเม็ดเลย ก็ถือว่าต้องไปปรับเกมรับกันอีกทีแล้วกันนะครับแล้วก็การจ่ายบอลที่ผิดพลาดเยอะมากนะครับ บอลจากแดนกลางขึ้นแดนหน้าโดนตัดตลอดนะครับเวลาเล่นกับสเปนแล้วก็กองหลังเนี่ยหลุดหมดเลยนะครับวันนี้ก็จับทางด้านของกวาดิโอนะครับหลังจากที่เล่นเป็นแบ็คเนี่ยกลับมายืนเซนเตอร์นะครับ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของโครเอเชียคู่นี้มองว่าโครเอเชียน่าจะผ่านได้ครับให้ต่อที่โครเอเชียครับราคาลูกควบลูกครึ่งครับจัดไปครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเจ้าภาพฟอร์มแรงนะครับอย่างเยอรมนีวันนี้เจอกับทางด้านของฮังการีนะครับ นัดที่แล้วฮังการีก็ถือว่าผิดฟอร์มนะครับแพ้ไปแต่ก็ทำเกมรุกได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ สถิติส่วนตัวของฮังการีกับเยอรมนีเนี่ยเจอกันมาสามนัด ก็เป็นทางด้านของฮังการีนะครับชนะได้หนึ่งนัดเสมอสองนัดนะครับเยอรมนียังชนะทางด้านของฮังการีไม่ได้นะครับกลุ่มนี้กลุ่ม เอ เลยนะครับเยอรมนีนำเป็นจ่าฝูง สามแต้มบวกอยู่สี่เม็ดนะครับชนะนัดแรกมา ห้าหนึ่ง ที่สองเนี่ยเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับฮังการีอยู่อันดับที่สามนะครับ แพ้สวิตเซอร์แลนด์มาในนัดแรกสกอตแลนด์บ๊วยนะครับที่แพ้เยอรมนีไป ผลงานของ เยอรมนีนะครับ ก่อนมาเนี่ยก็ เล่น รายการเมเจอร์เนี่ยก็ชนะคอสตาริกามา สี่สอง นะครับนัดล่าสุดผลงานก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับเล่น กับทางด้านของสกอตแลนด์เนี่ย สกอตแลนด์งูหัวไม่ขึ้นเลยนะครับในการอุ่นเครื่องช่วงหลังที่ไนเกมันมาคุมทีมนะครับ สี่นัดหลังเนี่ยชนะไปสามเสมอหนึ่งนะครับเสมอกับยูเครน ศูนย์ศูนย์ ในอุ่นเครื่องเท่านั้นนัดล่าสุดอุ่นเครื่องก็ชนะกรีซมา สองหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นชนะเนเธอร์แลนด์ชนะฝรั่งเศสได้นะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกเลย ทางด้านของฮังการีนะครับ นัดที่ผ่านมานัดแรกเนี่ยแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับบุกเพลินๆโดนสวนตลอดนะครับแล้วก็โดนทุบไปนะครับก่อนหน้านั้นฟอร์มดีนะครับชนะอิสราเอล แพ้ไอร์แลนด์นะครับชนะโคโซโวชนะตุรกีแล้วก็ชนะมอนเตเนโกรได้ด้วยนะครับสำหรับทางด้านของฮังการีมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับ เยอรมนีน่าจะใช้ชุดเดิมนะครับไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงเยอะครับ คะแนนสูงๆของผู้เล่นเยอรมนีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคายฮาวเวตนะครับนัดที่แล้วเนี่ยให้ถึงแปดคะแนนเลย ที่เหลือเนี่ยเกมรุกเป็นเฟเรนเวิร์สนะครับ เจ็ดจุดห้า กุนโดกัน เจ็ดจุดห้า นะครับมูเซล่า เจ็ดจุดเก้า เลยนะครับได้รับอิสระในการเล่น พอเลี้ยงก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับอย่างมูเซล่านะครับแล้วก็มีทางด้านของโทนี่โค้ชที่ดึงลงมาต่ำเพื่อจ่ายบอลเนี่ย ยืนเท่ากับกองหลังเลยนะครับนัดที่ผ่านมา แล้วก็ถือว่า ทำผลงานได้ดีนะครับ จ่ายบอลเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายบอลไป หนึ่งร้อยห้า ครั้งนะครับสำเร็จไปหนึ่งร้อยสี่ ครั้งโอ้โหเรียกว่าสุดยอดนะครับสถิติของโทนี่โครสนะครับ ทางด้านของฮังการีบ้างนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้มาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับนำโดยทางด้านของโดมินิกโซบอสไลน์นะครับนัดที่แล้วเนี่ยมีถึงแปดคะแนนเลย ที่เหลือเกมรุกมีทางด้านของโรแลนซาไลครับแล้วก็ทางด้านของวาก้าครับหน้าเป้า แต่เกมรับก็ยังรั่วอยู่นะครับ วันนี้ก็ต้องมาดูครับว่าเจอกับฟุตบอลอย่างเยอรมันเนี่ยจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของเยอรมนีครับ ราคาแรงเลยนะครับลูกครึ่งควบสอง น้ำเต็มนะครับทางด้านของราคาลูกครึ่งเนี่ยน้ำเกือบน้ำขาวนะครับสกอร์สูงสามเมตร คู่นี้เยอรมันเป็นต่อเยอะครับฐานะเจ้าภาพด้วยนะครับเล่นเกมมาโอ้โหเรียกว่านัดที่แล้ว ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับยิงถล่มทลายเลยแต่วันนี้เนี่ยฮังการีจำเป็นต้องมีแต้มครับไม่งั้นเนี่ยไปลุ้นนัดสุดท้ายแล้วเหนื่อยนะครับ จะเข้าอันดับสามดีสุดเนี่ยหลายสายเนี่ยก็ถือว่า แข่งขันกันสูงนะครับ คู่นี้ก็ยังมองว่าเยอรมนีครับน่าจะ เน้นผลสกอร์มากกว่านะครับอาจจะเม็ดหยุดนะครับหรือไม่งั้นสองเม็ดเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของฮังการีครับอาจจะมีโต้มีเถียงได้นะครับ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้เราละลาให้รองที่ฮังการีครับขอเสี่ยงไว้สักหน่อยละกันนะครับ รองราคาลูกครึ่งควบสองครับเอาหูแรกหนึ่งข้างครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่ดึกนะครับตีสองตรงคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับสกอตแลนด์ครับ ที่พังมาเละเทะในนัดแรกครับวันนี้เจอกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ คู่นี้ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเจอกันล่าสุดก็นู่นเลยครับปี เก้าหก นะครับเป็นสกอตแลนด์ชนะไป หนึ่งศูนย์ ผลงานของทั้งคู่นะครับสกอตแลนด์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับตั้งแต่อุ่นเครื่องแล้วนะครับชนะได้แค่ยิบรอลตาเท่านั้นที่เหลือเนี่ยเสมอกับฟินแลนด์นะครับ แพ้ไอร์แลนด์เหนือแพ้ฮอลแลนด์ถึง สี่ศูนย์ นะครับเจอทีมใหญ่พังหมดนะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ ทำทีมมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับรายการเมเจอร์ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นบอลโลกนะครับบอลยูโรรายการใหญ่ๆก็เป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นัดล่าสุดเก็บสามแต้มมาได้อย่างสดสวยนะครับชนะฮังการีไป สามหนึ่ง นัดนี้ถ้าชนะนะครับเข้ารอบทันทีนะครับมีโอกาสเข้ารอบสูงถึงแม้ว่าถ้าเสมอเนี่ยก็ยังมีโอกาสเข้าเป็นอันดับสามดีที่สุดอยู่นะครับในกลุ่มเนี่ยเยอรมนีนำเป็นจ่าฝูงนะครับสวิตเซอร์แลนด์อันดับสองสกอตแลนด์ในอยู่บ๊วยนะครับฮังการีอันดับสามประตูได้เสียดีกว่าทางด้านของสกอตแลนด์นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้ครับทางด้านของสกอตแลนด์ คะแนนที่ผ่านมาในนัดแรกเนี่ยเรียกกันว่าโอ้โห ไม่ถึงหกคะแนนก็มีนะครับกองหลังอย่างแจ็คเฮนรี่นะครับ ทางด้านของเคเลนเทนี่รวมถึงแอนดรูโรเบอร์สันก็ได้แค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับแล้วก็มีตัวผู้เล่นที่โดนใบแดงไปอย่างทางด้านของไรอันเพอร์ทิอุส โดนแบนไปหนึ่งนัดนะครับถ้านัดนี้แพ้เนี่ยเก็บกระเป๋ากลับบ้านนัดสุดท้ายเนี่ย ถ้าลุ้นชนะนะครับก็ต้องไปลุ้นกับอีกหลายสายเลยนะครับเพื่อจะเป็นอันดับสามที่ดีที่สุดนะครับทางด้านของฮังการีบ้างครับผลงานยอดเยี่ยมนะครับ ได้แปดคะแนน ถึงสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็น กัปตันทีมอย่างเกรนิตซาก้านะครับแล้วก็แอสบิเซอร์นะครับที่ทำผลงานได้ถึง แปดจุดห้า เลยนะครับ เกมรุกวากัสก็ถือว่าดูดีนะครับ แล้วผู้ที่ทำประตูได้อย่างเอมโบโลนะครับรวมถึงทางด้านของดานเอนดอยนะครับ ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในเกมรุกวันนี้จัดมาในรูปแบบ สามสี่สองหนึ่ง ของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ชนกับทางด้านของสกอตแลนด์ที่ใช้ สามสี่สองหนึ่ง เหมือนกันนะครับมาบุกเลยนะครับ ของทางด้านของสกอตแลนด์เนี่ยแอนดรูโรเบอร์สันกิลมอร์แม็กเกเกอร์นะครับ ยังอยู่กันครบนะครับสกอตแม็กโทมิเนวันนี้ขยับดันขึ้นเป็นหน้าต่ำครับแล้วก็ยืนคู่กับแม็กกินหน้าเป้าเป็นเชอดัม ก็ถือว่าใช้ชุดเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงทางด้านของ แมคคอลลี่เข้ามาแทนเปติอุสนะครับก็ต้องมาจับตามองกันว่าวันนี้สกอตแลนด์จะสู้ได้หรือไม่นะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดต่อมาถึงลูกอ่าถึงครึ่งลูกนะครับ ราคาขยับขึ้นไปที่ครึ่งควบลูกน้ำล้นนะครับทางด้านของสกอตแลนด์เนี่ยอยู่ที่น้ำเกือบน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เลย ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครึ่งลูกเนี่ยอยู่ที่น้ำขาวนะครับให้ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ คู่นี้แฮนดิแคป เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าสกอตแลนด์อาจจะมีโต้มีเถียงได้นะครับแต่มาตรฐานทีมของสกอตอ่าของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในการเตะรายการเมเจอร์เนี่ยรายการใหญ่ๆเนี่ยเข้ารอบรวมถึงเข้ารอบลึกๆด้วยนะครับผลงานดีต่อเนื่องนะครับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์วันนี้เจอสกอตแลนด์น่าจะเก็บได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ให้ต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ครับราคาครึ่งลูกครับ จังหนับจัดไปครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้สามคู่นะครับไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับคู่แรกครับโครเอเชียแอลเบเนีย คู่นี้โครเอเชียหลังชนฝานะครับยักษ์หลับ วันนี้เนี่ยหลังจากที่พลาดมานัดแรกนะครับพังมานะครับวันนี้ต้องสู้เท่านั้นสามแต้มเท่านั้นนะครับแอลเบเนียก็น่าจะตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โครเอเชียนะครับลูกควบลูกครึ่ง คู่สองเยอรมนีครับเจ้าภาพต่อถึงสองลูกเลยนะครับลูกครึ่งถึงสองลูกวันนี้ในเยอรมันน่าจะเน้น ผลมากกว่านะครับเพื่อที่จะเข้ารอบนะครับชนะเนี่ยเข้ารอบอยู่แล้วนะครับถ้าชนะเนี่ยอาจจะชนะ ไม่ถึงสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ ขอรองที่ฮังการีละกันนะครับระบบทีมก็ยังดีอยู่นะครับอยู่ที่ว่ากองหลังจะเอาอยู่หรือไม่เท่านั้นเองรองฮังการีที่ราคาลูกครึ่งควบสองนะครับเอาหูแรกหนึ่งข้างครับแพ้ไม่เกินสองลูกครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ สกอตแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับสกอตแลนด์ผลงานไปไกลแล้วนะครับไม่เหมือนว่า ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะครับเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ชนะเข้ารอบแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ก็คงจะเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมบุกเข้าใส่สกอตแลนด์ เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่สวิตเซอร์แลนด์แดนนาฬิกาครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับจัดไปครบจบสามคู่ค่ำคืนนี้ครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับไม่มีเวลาที่จะดู คลิปหรือไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์นะครับก็สามารถมารับทีเด็ดกับเหลาร้อยหลาได้นะครับจังหนับรับตังกันแบบนี้ทุกวันที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ เอฟ ซี เหลาร้อยหลา มาสนุกสนานด้วยกันครับดูบอลด้วยกันทักทายกันมาได้นะครับในยูโร อยากไปคู่ไหนอยากให้ดูคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับก็ทักกันมาได้ที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ